เฮดังๆ พรุ่งนี้รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ สาม กลุ่ม รวมสูงสุด สองพันหกร้อย บาท กดเงินสดผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ได้ เบิกถอนเงินสดผ่านบัญชีธนาคารได้ ใครได้บ้าง แจ้งรายละเอียดที่แท้จริง และชัดเจนไว้ในคลิปทั้งหมดแล้ว เรื่องจริงที่นี่เท่านั้นจาก IT มีสาระ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริง ผมขอเตือนท่านผู้ชมกันไว้นะครับว่าช่วงเวลานี้มีข่าวปลอมข่าวลือข่าวปล่อยออกมากันค่อนข้างจะเยอะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงง่ายๆครับ เพียงจะกดติดตามช่อง IT มีสาระ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐในส่วนของรายละเอียดที่ผมได้นำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันในวันนี้นั้น เฮดังๆ พรุ่งนี้รัฐโอนเงินเข้าบัญชีให้ธนาคาร ขออภัยครับ รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ผ่าน สาม กลุ่มรวมสูงสุด สองพันหกร้อย บาท สาม กลุ่มที่ผมกล่าวในคลิปนี้เป็นกลุ่มไหน ใครมีสิทธิ์รับเงินบ้างและได้สูงสุดคนละเท่าไหร่ ผมได้อธิบายรายละเอียดไว้ในคลิปอย่างชัดเจนแล้ว ถ้าท่านอยากทราบรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริง ผมอธิบายไว้แล้วดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ในวันพรุ่งนี้นั้น รัฐจะมีการโอนให้ สาม กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สาม ผมขออธิบายทีละกลุ่ม ทีละประเด็นท่านจะได้เข้าใจสิ่งที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ครับ สำหรับการโอนเงินให้ในวันพรุ่งนี้นั้น คือวันที่ สิบ พฤศจิกายน ซึ่งในกลุ่มวันที่ สิบ พฤศจิกายนนั้น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือ กลุ่มเด็กแรกเกิด กลุ่มเด็กแรกเกิด รัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน หนึ่งร้อย บาท ในส่วนของกลุ่มเด็กแรกเกิดที่เคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดไว้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครอง ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้กับบุตรหลานท่านที่เป็นเด็กแรกเกิดให้ติดต่ออบต.เขตอำเภอจังหวัดได้เลยครับ เพื่อลงทะเบียนโดยการนำสูติบัตรเด็ก ทะเบียนบ้านของตัวท่านและบัตรประจำตัวประชาชนของตัวท่าน ใครก็ได้ที่เป็นผู้ปกครองเด็กให้ไปติดต่อที่ธนาคาร อ่า ขออภัยครับ ให้ไปติดต่อที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดได้เลย และอย่าลืมมันสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารไปด้วยนะครับ เพื่อจะได้ลงทะเบียนและรับเงินจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งทางภาครัฐให้สูงสุดถึงเด็กอายุ หก ปีหรือ หก ขวบนะครับ ต่อไปกลุ่มที่สอง ที่รัฐจะมีการโอนให้ในวันพรุ่งนี้ก็คือ สิบ พฤศจิกายน กลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้พิการครับ กลุ่มผู้พิการนี้ จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยอีกสองกลุ่มย่อย กลุ่มย่อยที่หนึ่งคือกลุ่มย่อย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และเคยลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดเรียบร้อยแล้ว สำหรับกลุ่มย่อยที่หนึ่ง อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี พรุ่งนี้รัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน หนึ่งพัน บาทไว้เบิกถอนเงินสดผ่านบัตร เอ ที เอ็ม หรือเบิกถอนเงินสดผ่านบัญชีธนาคารที่ธนาคารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กลุ่มย่อยที่สอง เป็นกลุ่มย่อยผู้พิการที่มีอายุ มากกว่า สิบแปด ปี พรุ่งนี้รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน แปดร้อย บาท สามารถเบิกถอนเงินสดผ่านบัตร เอ ที เอ็ม หรือเบิกถอนเงินสดผ่านบัญชีธนาคารที่ท่านมีอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ทั้งสองกลุ่มเด็กแรกเกิดและกลุ่มผู้พิการ อายุต่ำกว่า สิบแปด อายุมากกว่า สิบแปด อย่าลืมนะครับผม ถ้าท่านลงทะเบียนแล้วพรุ่งนี้ สิบ พฤศจิกายน รัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้เบิกถอนเงินสดผ่านบัญชีธนาคาร หรือเบิกถอนเงินสดผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ก็ได้นะครับ ต่อไปกลุ่มที่สาม ในการโอนเงินในวันพรุ่งนี้ สิบ พฤศจิกายน ได้แก่กลุ่มผู้สูงอายุ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนี้จะต้องเคยลงทะเบียนไว้ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด ผู้พิการ ผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ถ้ายังไม่ได้ลงทะเบียน ให้ติดต่อลงทะเบียนได้ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดใกล้บ้านท่านเลยครับ สิบ พฤศจิกายน กลุ่มที่สาม กลุ่มผู้สูงอายุ รัฐจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กดเงินสดได้ตามเกณฑ์อายุ อายุ หกสิบ ถึง หกสิบเก้า ปี รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า ปี รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบ ถึง แปดสิบเก้า ปี รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ แปดร้อย บาท และอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รัฐโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้จำนวน หนึ่งพัน บาท และทั้งสามกลุ่มนี้อย่าลืมนะครับ จะต้องลงทะเบียนไว้กับอบต.เขตอำเภอจังหวัดเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ให้รีบลงทะเบียนเพื่อจะได้รับเงินในเดือนถัดไปนะครับ ในส่วนของรายละเอียดโครงการอื่นๆของภาครัฐไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนบัตรคนจน ซึ่งล่าสุดได้ปิดลงทะเบียนบัตรคนจนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าใครที่ ลงทะเบียนไปแล้ว ยังไม่ได้ตรวจสอบสิทธิ์ว่าท่านผ่านเกณฑ์ในรอบที่หนึ่งหรือยังนั้นให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหกห้าหลังจากนั้นกดคำว่าตรวจสอบผลลงทะเบียนและให้ท่านกรอกหมายเลขบัตรประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดพอกดไปแล้วทุกท่านสังเกตดูบนหน้าจอนะครับแถวบนสุดว่าขึ้นอะไรถ้าขึ้นคำว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ให้ท่านรอในเดือนมกราคมอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบในส่วนของรายละเอียดรายได้ว่าผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านท่านก็เตรียมตัวนำบัตรประชาชน ไปที่ธนาคารเพื่ออัปเดตข้อมูลและใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรคนจนแต่ถ้าใครที่ตรวจสอบแล้วขึ้นว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ให้ท่านเลื่อนหน้าจอลงมาดูเล็กน้อยนะครับว่าเขาจะมีกากบาทสีแดงและเขียนว่าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากอะไร ถ้าลงทะเบียนไม่สมบูรณ์เนื่องจากใส่ชื่อลูกไม่ครบก็ให้ติดต่อ หน่วยงานที่ท่านลงทะเบียน นำสูติบัตรเด็กหรือบัตรประชาชนเด็กหรือสำเนาบัตรเด็กไปยื่นให้กับหน่วยงานที่รับลงทะเบียนที่ท่านไปลงทะเบียนไว้เพื่อเพิ่มรายละเอียดชื่อเด็กลงไปนะครับผมแต่ถ้าใครที่เป็น กลุ่ม ที่หย่าร้างกันไปนานแล้วจดทะเบียน แต่ แยกทางกันไปนานแล้ว ไม่ได้เจอกันมานานแล้วถ้าใครที่อายุเกินหกสิบ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าไปกดดาวน์โหลดแบบฟอร์ม ถ้าใครที่อายุหกสิบปีขึ้นไปผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ให้กดเลือกแบบฟอร์มที่หนึ่งหลังจากนั้นให้กรอกรายละเอียดเอกสาร เซ็นชื่อท่านเซ็นชื่อผู้รับรองสองคนและกำนันผู้ใหญ่บ้านหนึ่งคนรับรองนะครับแต่ถ้าใครที่อายุต่ำกว่าหกสิบก็คือห้าสิบเก้าปีลงมาให้ใช้แบบฟอร์มที่สอง ให้ มี ผู้รับรองสองคนและชื่อท่าน เขียนลงไปไม่ต้องใช้กำนันผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองแล้วครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดในวันนี้ที่ผมได้นำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันและเป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ